มาเนี่ย คัดเลือกดีๆ
ครับ
ถวายกษัตริย์และให้กษัตริย์แบ่งปัน ช้างม้านี่ ให้ ประชาชนไปทำการเกษตร
ครับ
และก็เป็นยานพาหนะด้วย ช้างม้านี่จะเกิดขึ้นก่อน
ครับ
แล้วก็ถัดไปจึง สัตว์หลากหลายเกิดขึ้นละ
ครับ
เกิดขึ้นแบบโอปปาติกะเหมือนกัน คือสัตว์ที่มาจากนรกหมดกรรมจาก มหานรก จากขุมบริวารอุสธนรก จากยมโลก
ครับ
อสุรกายเปรตแล้วก็มาเป็นสัตว์เดรัจฉาน
ครับ
จำได้ไหมจ๊ะ
จำได้ครับ
อ่า เกิดขึ้นอย่างหลากหลายไม่ใช่เกิดขึ้นทีละคู่
อ๋อ
แต่เกิดขึ้นทีละเยอะ
ครับ
สมมุติไก่
ครับ
ไม่ใช่มีพ่อไก่กับแม่ไก่
อ๋อ
แต่เป็นฝูง
อ๋อ
ไม่ใช่เป็นคู่นะ
ครับ
เยอะๆเลยเนี่ย
อ๋อ
แล้วก็ต่อมาก็ค่อยๆ กลายพันธุ์กันตาม กระแสของกิเลสมนุษย์ และกรรมวิบากกรรมของสัตว์ที่มาเกิด ซึ่งเกิดจากการ ผสมกันระหว่างความโลภความโกรธความหลง
ครับ
ในอัตราส่วนที่ ตัวกระทำ ในขณะจิตนั้น
ครับ
จำได้ว่าจ๊ะ
จำได้ครับ
ทำให้เกิดการหลากหลายทีเดียว แล้วก็เมื่อพ่อไก่ เจอกับแม่ไก่ ก็เกิดปิ้งเงิน
ครับ
ความรักก็เกิด
ครับ
รักกันได้ไม่นานก็มีไข่
ครับ
ใช่ไหมเพราะนั้นไก่ก็เลยเกิดก่อนไข่
ครับ ครับ
นี่เมื่อวานอย่างนี้ใช่ไหมจ๊ะ
ครับผม
อ่า เกิดก่อนไข่ไล่เรื่อยมาเลย มนุษย์ก็ จะมีกิเลสเนี่ยกิเลสกรรมวิบากกิเลสกรรมวิบาก ค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยขึ้นเรื่อยขึ้นเรื่อย มนุษย์ อายุก็ถอยลงมา ทุกอย่างเสื่อมลงมาหมดเลย เสื่อมไม่ใช่เป็นการวิวัฒนาการนะ เป็นการหายนาการ
การครับ
นี่ภาษา ภาษาที่สมมุติเอา
ครับ
มันถูกเราก็เปล่าก็ไม่รู้
ครับ
ถ้าใครรู้ก็เอามาเปลี่ยนทีหลังแล้วกัน
ครับ
ตอนนี้ยังไม่รู้ก็ขอยืมใช้อันนี้ไปก่อน
ครับ
เสื่อมมาเรื่อยเลย เรื่อยจากมนุษย์อายุ อสงไขยปีก็ลดลงมาเรื่อยเรื่อยเรื่อย ร้อยปีลดปีร้อยปีลดปีหนึ่ง จนกระทั่งมาถึงมนุษย์อายุ สิบขวบ
ครับ
สิบขวบ นี่เล่าคร่าวๆก่อน
ครับ
พอสิบขวบตอนนี้แล้วรูปร่างของมนุษย์จะเล็กลงนะ เดี๋ยวนี้เราก็เล็กลงแล้ว
ครับ
เล็กลงมาเรื่อยๆไม่รู้ตัวเลยเนี่ย
ครับ
เพราะมันชิน
ครับ
หลวงพ่อสังเกตดูเอ๊ะทำไมเดี๋ยวนี้มันตัวเล็กลงไปเรื่อยๆแปลกจัง
ครับ
แล้วมันจะเล็กลงไปอีก พอสิบขวบเนี่ยมันจะเล็กเท่าลิง
ครับ
ลิง แต่ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นลิงนะ
ครับ เป็นคน
ไม่รู้จะเทียบยังไง เท่าลิง
ครับ
ไม่ใช่กอริลลาหรือ อุรังอุตังนะ
ครับ
ลิงตัวเล็กๆซึ่ง ท่านอุปมาไว้ว่า ต้อง เอาไม้สอยมะเขือ
อ๋อ
ตัวก็ไม่ใหญ่ไอ้มะเขือพวงเนี่ย
อ๋อ
แต่หลวงพ่อเคยไปเห็นมะเขือพวงที่พนาวัดก่อนถูกเขาโค่นต้นใหญ่เหมือนกัน ไอ้นั่นเรายังปลิดได้
ครับ
ใช่ไหมยืนปลิด
ครับ
แล้วก็นึกถึงเออยุคที่ สอยมะเขือนี่มันก็ต้องตัวเล็กๆตัวมันจะเล็กๆอย่างนั้นแหละ
ครับ
มนุษย์ยุคนี้นี่กิเลสหนาปัญญาหยาบมาก เจออะไรก็ฆ่ากันสะบั้นหันแหลกกันไปเลย จับอะไรกันมาเป็นอาวุธหมด และหน้าตาก็ ไม่หล่อไม่สวยอย่างพวกเรานี่หรอกนะ กระเดียดไปทางลิงจริง คล้ายๆแต่ก็ไม่ใช่ลิงคน
ครับ
แต่คล้ายๆอย่างนั้นแหละ นั่นแหละไอ้ตอนช่วง สิบปีเนี่ย
อืม
เราก็ ทนหายใจไปหกพันห้าร้อยปีเนี่ย
โอ้
เดี๋ยวจะได้เจอ ตอนนั้นเราจะสูงที่สุด ในหมู่มนุษย์ทั้งหลาย
ครับ
ซึ่งตัวย่อลงมาแล้วเนี่ย
ครับ
ก็คงขนาด ขนาดนี้มั้ง สูงสัก ยืนแล้วก็ ไม่ถึงเมตรเลยเนี่ย
ครับ
ห้าปีก็แต่งงานกันแล้วมีครอบมีครัว
โอ้ อืม
สิบปีก็ตาย
ครับ
ไอ้ตอน ตอนกลับนั้น เป็นอายุของพรหม
ครับ
ต่อมาก็กิเลสมากเข้าก็เหลืออายุของเทวดา
ครับ
ต่อมาก็เป็นอายุมนุษย์ คืออายุ แสนปีนะมนุษย์ ก่อนหน้าอายุแสนปีก็เป็นอายุเหมือนอายุเทวดานั่นแหละ
ครับ
อย่างถ้าอายุเก้าล้านปี ซึ่งอสงไขยมันมากนะ
ครับ
อายุยาวนานทีเดียว มันลดลงมาเรื่อยๆนี่
อ๋อ
นี่คือข้อสังเกตนะ
ครับ
ลดลงมา เดี๋ยวนี้เรา อายุก็ขนาดช้าง
ครับ
เจ็ดสิบห้าปี
ครับ
ไม่ถึงร้อยปี พอสิบขวบนี่อายุแมว
ครับ
อายุสุนัขนะ
ครับ
ตัวมันเล็กลง สุนัขที่เขาว่าแปด แปดขวบถึงสิบขวบนะ โน่นเอาใครจะไปอยู่อายุตัวโน้นก็เอา เลือกทำบาปเยอะๆเข้า
อืม
นั่นแหละจะถอยมาเขือกันแหละ
อ๋อ
ไม่ได้อายุมนุษย์ละอายุ ลดลงมาแล้ว
ครับ
อายุแมวอายุสุนัข รูปร่าง ไม่ค่อยสวย แล้วก็ฆ่ากันดิ จับอะไรเป็นอาวุธฆ่ากันไปทั้งโลก ตายไปข้อนหนึ่ง
อ๋อ
บางยุค คือถึงสิบเนี่ยมันมีมามา นับจากพรหมลงมากินงวนดินเนี่ย ถึงปัจจุบันนี้ถ้าจำไม่ผิดนะ ประมาณสิบกว่าครั้งเกือบยี่สิบครั้งแล้ว
อ๋อ
รอบนะรอบ
อ๋อ
รอบก็ตั้งแต่อสงไขย
ครับ
ร้อยปีลดปีเรื่อยมาเลยจนกระทั่งถึงสิบ จากสิบก็ ขึ้นไปถึงอสงไขยนี่หนึ่ง หนึ่งอันตรกัปใช่ไหมจ๊ะ
ใช่เจ้าค่ะหลวงพ่อ
อ่าลงไขลง แล้วก็อายุไขขึ้น แต่ช่วงเนี้ย บางทีร้อยขึ้นปีนี่แต่บางทีไม่ใช่
อ๋อ
บางทีเร็วกว่านี้
อ๋อ
และช่วงอายุสิบขวบเดี๋ยวตามทันแล้วเปล่าเห็นหน้าตาเป๋อเหลอเนี่ย ฮะ
ทันทันครับ
คือพวกเรารู้ฟัง
<laughs> ไม่งงครับ
ไม่งงนะ พวกเรารู้ฟังแต่หลวงพ่อพูดรู้เรื่องเปล่า
รู้เรื่องครับ
ตอนสิบขวบ
ครับ
อายุสิบปีนะ
ครับ
บางช่วงสั้น
ครับ
บางช่วงเหมือนถูกฟรีซไว้เลยเนี่ยยาวสิบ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 ไปเรื่อย
อ๋อ
ไม่ใช่ร้อยปีขึ้นปีร้อยปีขึ้นปีอะไรเงี้ย
อ๋อครับ
ทันไหมตรงนี้
ทันครับ
อ่าแล้ว ไอ้ตรงนี้แหละไอ้ตรงนี้ไอ้ตรงที่ มันฆ่ากันไปข้อโลก สิบส่วนเหลือหนึ่งส่วน
อ๋อ
พอหนึ่งส่วนก็นี่จะหลบเข้าป่าเข้าเขาเข้าถ้ำเป็นมนุษย์ถ้ำหน้าตารูปร่าง
ครับ
คล้ายๆลิงเนี่ยแต่ก็ไม่ใช่ลิงคนเนี่ย มนุษย์เนี่ย ตอนนี้ละสัตว์ ที่เกิดมาจากนรกเนี่ย
อ๋อ
มาตอนนี้ไม่ใช่เกิดแบบโอปปาติกะนะโอปปาติกะเกิดยุคแรก
ครับ
เข้าสู่ ครรภ์มารดาของสัตว์
ครับ
พอออกมามันเริ่ม หายนะการเนี่ย คือไม่ใช่ มันไม่ใช่วิวัฒนาการนะ
ครับ
แต่โตมันจะโตขึ้น
อ๋อ
จะโตขึ้นโต
อ๋อ
แล้วก็ เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆกิ่งกาตัวเล็กเป็นกิ่งกาตัวโต
อ๋อ
จาก จระเข้เด็กก็เป็นซุปเปอร์จระเข้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มันจะโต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 
อ๋อ
ไดโนเสาร์นี่เนี่ย ช่วงนี้ช่วงนี้ช่วงนี้
อ๋อไดโนเสาร์
ช่วงมนุษย์เริ่มจะอยู่ในถ้ำแล้ว
อ๋อ
รูปร่างมันพิลึกเพราะว่ากิเลสกรรมวิบากโลภโกรธหลงผสมเจือปนกันอยู่
ครับ
มนุษย์ก็ดีสัตว์ก็ดีที่มาเกิด มันรูปร่างเปลี่ยนแปลงไป
อ๋อ
เปลี่ยนแปลงไปมากเลย มันจะไปอยู่ในช่วงนี้ ซึ่ง มันมีอย่างนี้มาหลายรอบแล้วนะ
ครับ
ไม่มีอะไรใหม่ในโลกนี้
อืม
บางรอบก็ไม่มีนะ
ครับ
แต่บางรอบก็มี และที่มีก็มีมาหลายรอบแล้ว
ครับ
หลายอันตรกัปละ ที่ขึ้นและลงขึ้นและลง
ครับ
ตามทันป่ะจ๊ะ
ทันครับ
เดี๋ยวตกลงก่อนว่า รายการนี้ เล่าฝันให้ฟังก่อนนั่งธรรมะ
ฝันฝัน ครับ
ฟังเป็นนิทานก็ได้
ครับ
เชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร
ครับ
แต่ว่าให้สร้างคุณงามความดีเผื่อเหนียวเอาไว้
ครับ
หรือจะฟังเป็นความรู้ติดขาติดแข้ง นะจ๊ะ
ครับ
เล่าให้สบายใจพอใจเราสบาย หายฟุ้งซ่านเรื่องอื่นมาฟุ้งเรื่องนี้แล้วก็
ครับ
นั่งธรรมะ
ครับ
<laughs> คือ เอา มาฟุ้งเรื่องนี้ดีกว่าที่ไปฟุ้งเรื่องโน้น
ครับ
ใช่ไหมจ๊ะ
ครับ
มันใกล้ๆศูนย์กลางกายหน่อย
ครับ
เออ <laughs> อย่างนี้ไงตกลงอย่างนี้ก่อนนะ
ตกลงครับ
อ่าจะได้เล่ากันไปเรื่อยๆสบายๆนี่มันก็จะมาเป็นอย่างนี้
ครับ ครับ
จะโตขึ้น
อืม
กลายพันธุ์เออใช้คำว่ากลายพันธุ์
ครับ
ด้วยอำนาจกิเลสเนี่ยแหละ
ครับ
กิเลสกรรมวิบากกิเลสกรรมวิบาก แล้วก็สัตว์จะดุร้าย มากแต่เดิมเป็นสัตว์ดุ
ครับ
จากสัตว์ดุมาเป็นสัตว์ร้าย
ครับ
จากสัตว์ร้ายเป็นสัตว์ดุร้าย
ครับ
ทั้งดุทั้งร้ายโอ้สารพัด
โอ้
เยอะแยะไปหมดเลย เนี่ยมันมาเกิดตอนช่วงนี้
ครับ
เกิดแล้วก็ พอมนุษย์สั่งสมบุญมากเข้ามาเข้าไอ้พวกนี้ก็หดหายไป
ครับ
จะหายไป
ครับ
ถ้าบาปมากๆไอ้พวกนี้หวนคืนมาใหม่
อ๋อ
อย่างนี้จำง่ายไหมจ๊ะ
จำง่าย
เอออย่างนี้นะเราจำมีคร่าวๆกันไปก่อน
ครับ
เพราะเวลามันจำกัด
ครับ
อ่ะเล่าอย่างนี้คร่าวๆแล้วก็
ครับ
โลกกลมหรือโลกแบนเนี่ยถูกด้วยกันทั้งคู่
อ๋อ
ขึ้นอยู่กับเถียงกันยุคไหน
อ๋อ
เออ
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
จะหยิบเอายุคไหนมาพูด
อ๋อครับ
ทีนี้ไปพูดดันไปพูดในยุคกาลิเลโอตอนนั้นเนี่ย
อ๋อ
เลยโดนขัง
ครับ
เออ ไอตอนโลกกลมแล้วดันไปพูดโลกแบนแล้วไปบอกเขาโลกกลมไปสวนทางเขานี่มีปัญหา
อ๋อ ครับ
แต่จริงๆแล้วถูกทั้งคู่
อืม
เพราะว่าโลกเวลาเกิดขึ้นใหม่ๆเนี่ย จำได้ไหม ไฟไหม้หนึ่งชิ้น
หนึ่งชิ้นครับ
อ่าหกสิบสี่อันตรกัปหนึ่งชิ้นขนมเค้กจำได้ไหม
ครับได้ครับ
ไฟมอดอีก หนึ่งชิ้น
หนึ่งชิ้น
แล้วก็
เย็น
เย็นอีกหนึ่งชิ้น
ชิ้น
อ่าสามชิ้นในสี่ชิ้น
ครับ
ใช่ไหมจ๊ะ
ครับ
อีตรงที่โอปปาติกะพรหมลงมาเกิด แบน
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับพูดตรงไหน
อ๋ออ๋อ
แต่จากนั้นเรื่อยมาในเมื่อมนุษย์ สร้างบาปอกุศลกรรมอะไรต่างๆแต่มันยาวนานนะนี่แต่ละพูดย่อ
ครับ ครับ
เวลาเกิดจริงมันยาวมาก
ครับ
เอาคำว่าล้านปีมาพูดไม่ได้มันหลายหลายล้านหลายหลายพันล้านปีเนี่ยกว่าที่มันจะเปลี่ยนแปลง
ครับ
แต่หลวงพ่อพูดนาทีเดียว
ครับ
นะมาจากแบนมากลมแอบไม่ถึงนาที
ครับ
อ่าเห็นไหม
ครับ
ไม่ถึงนาทีแต่จริงๆนาน
อ่าครับ
นานนะจ๊ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นตอนช่วงเนี้ย แบนมากลมมันมาอย่างนี้เนี่ยระหว่างนั้นมนุษย์ก็สร้างบาปอกุศลไปเรื่อยๆทางกายทางวาจาทางใจความคิดคำพูดการกระทำ จากแบนแล้วมันเริ่มฟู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  ฟู
อ๋อ
เหมือนอะไรอะ หรือน้ำปังฟูฟู อืมมันมันมัน คือจากแบนๆแล้วมันฟูฟูเข้ามาอย่างเงี้ยแล้วมันก็ค่อยๆหดเข้ามา
อ๋อ
แล้วจากยุคฟูฟูมันก็ค่อยๆลีลีอย่างเงี้ยลีลี
ครับ
นานนะแต่ละช่วงเนี่ย
ครับ
ลีลีจากลีลีแล้วก็จะมากลม
อืม
ๆแล้วก็จะมีความร้อนอยู่ข้างใน
ครับ
เปลือกมันก็เย็นมันก็แข็ง
อ๋อ
เหมือนมนุษย์เนี่ย ข้างนอกเย็นแต่ข้างในร้อนนะ
ร้อน
ใจเนี่ยร้อน
ครับ
ด้วยราคะด้วยโทสะด้วยโมหะ
อ๋อ
ด้วยอะไรต่างๆ เพราะฉะนั้นพูดโลกแบนก็ถูก ฟูก็ถูก
ครับ
ลีก็ถูก
กลมก็ถูก
กลมก็ถูก กลมมาอยู่ในยุคที่มนุษย์ อ่าแสนปีลงมา
อ๋อ
เริ่มกลมแต่แสนปีขึ้นไปก็จะอยู่ในยุค แบน
ครับ
ฟู
ฟู
ลี นะนี่เรามาอยู่ในยุคยุคโลกกลม
กลม
ไอ้ตรงแบนๆอยู่นี่โลกกับสวรรค์นี่ไปมาหาสู่กันได้
อ๋อ
ไปมาหาสู่กันได้ อุปมาเหมือน สมมติว่า อยากกินโอเลี้ยงแล้วแบบไป
อ๋อ
อย่างนี้ ไปฮ่องกงไปกินโอเลี้ยงที่ฮ่องกงแล้วกลับมา
อ๋อ
ไปมาหาสู่กันได้พอตอนหลังนี่มันก็ พอหดลงมาเรื่อยๆมันก็ห่าง
ครับ
สวรรค์ชั้นจตุกับของโลกมนุษย์ก็ห่างกันออกมา
อ๋อ
นะจ๊ะ
ครับ
อันนี้อย่าลืมเรากำลัง คุยฝันให้ฟัง
ฝันในฝันครับ
ก่อนนั่งธรรมะ ให้ฟุ้งเรื่องนี้แทนที่จะฟุ้งเรื่องอื่น
ครับ
นะจ๊ะ
ครับ
จะฟังเป็นนิทานก็ได้
ครับ
ฟังเป็นความรู้ เบาๆติดขาติดแข้งไม่ต้องไปแบกหาม
ครับ
ไม่ต้องใส่บาแบกหามติดติดหน่อยๆอย่างนี้
ครับ
ดีไหมจ๊ะ
ดีครับ
อยากเข้าถึงพระธรรมกายกันไหมจ๊ะ
ยาครับ
อยากเข้าถึงพระธรรมกายกันหรือเปล่าจ๊ะ
ยาครับ
อยากเข้าถึงพระธรรมกายกันจริงๆหรือเปล่าจ๊ะ
จริงครับ
บัดนี้ถึงเวลาธรรมกาย